ครับผมกิต Figaro Man ครับมีรถอยู่คันหนึ่งที่เอามา service เสร็จแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วรถที่ service ที่เราเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาทำการล้างนะครับที่นี่นะฮะต้องขอขอบคุณ 36 Car Wash ด้วยนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่แล้วก็ดูแลรถของเราประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันดีกว่าครับ ตอนนี้ โอ้โหสวยงาม เปิดเข้าไปชมนะครับ เป็นรถลูกค้าเราเองนะฮะที่เขาเข้ามาตรวจเช็คแล้วเราก็ หลังจากที่ตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วเราก็จะมีการล้างทำความสะอาดนะครับก่อนส่งมอบนะครับให้กับลูกค้าลักษณะนี้นะครับเราทำให้ลูกค้าเนี่ยแบบนี้นะครับทุกคันนะครับเพื่อการสร้างความพึงพอใจสูงสุดให้กับลูกค้าด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรถคันนี้สวยๆนะครับว่า Nissan Figaro นะครับสีเทานะครับคันนี้สวยงามยังไงฮะไปชมดูครับ ครับก็เราก็จะดูแลรถลูกค้าประมาณนี้ทุกคันนะครับ ที่เข้ามารับการ service กับเรานะครับ เราจะออกไปนะครับสภาพสวยๆนะครับ สมบูรณ์สมบูรณ์ลักษณะนี้ แล้วเราก็มีประวัติในการซ่อมนะครับให้ลูกค้าทุกคันที่เข้ามารับการ service ด้วยว่าทางนี้เช็คระยะเท่าไหร่และครั้งต่อไปเท่าไหร่นะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับจะส่วนจะเป็นคันไหนรถ Nissan Figaro สีอะไรไปติดตามชมกันครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ